สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด เดอะคริติค ได้แล้ววันนี้ค่ะ
นักวิชาการดังนำทัพประกาศเลิกดูหมาแก่ตั้งแต่วันนี้ซัดเดือดหนุนกิตติรัตน์ลั่นหากมีชุมนุมขอลงถนนคัดค้านถึงที่สุดจากที่มีการรายงานค่ะนายกิตติรัตน์หลุดประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนื่องจากขาดคุณสมบัติท่ามกลางการจับตาว่าฝ่ายการเมืองจะมีการส่งใครเข้าไปอีกขณะที่ก็มีความเคลื่อนไหวค่ะที่น่าสนใจของนักวิชาการและสื่อมวลชนดังที่กำลังบานปลายอย่างหนักล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 25 ธันวาคมรองศาสตราจารย์ต่อตระกูลยมนาคนายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีนายกิตติรัตน์ผ่านทาง Facebook ต่อตระกูลยมนาคว่า 25 ธันวาคม 2567 หมาแก่ช่องอสมทหรือว่า MCOT 30 ออกมาประกาศช่วยสนับสนุนกิตติรัตน์เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติด้วยเอ่ยคำว่าเสียดายกิตติรัตน์ถ้าไม่ได้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติแล้วก็ได้มีการเผยแพร่เอกสารสำคัญเป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้งนายกิตติรัตน์ ณ ระนองให้เป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงวันที่ 14 กันยายน ปีพ.ศ. 2567 และรายชื่อ 830 บุคคลซึ่งก็เป็นชื่อที่เชื่อถือในวงการวิชาการรวมทั้งอดีตผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอีก 4 คนด้วยถึงผมจะไม่ได้ไปลงชื่อใน 830 รายชื่อนั้นด้วยแต่ก็เห็นด้วยอย่างยิ่งในเหตุผลต่างๆที่เหล่าผู้ทรงคุณวุฒิและวิชาการสายเศรษฐศาสตร์ได้มีการอธิบายถึงเหตุผลต่างๆอื่นๆอีกหลายประการในการคัดค้านนอกเหนือจากการที่นายกิตติรัตน์มีตำแหน่งทางการเมืองผมขอแสดงการร่วมสนับสนุนการคัดค้านมิให้ผู้ที่ฝักใฝ่ในทางการเมืองใดๆเข้ามารับตำแหน่งสำคัญของประเทศในธนาคารชาติโดยหากมีการชุมนุมคัดค้านอีกเมื่อใดผมจะขอเดินออกจากบ้านไปแสดงตนร่วมคัดค้านต่อไปจนถึงที่สุดสำหรับวันนี้ 25 ธันวาคม 2567 จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมขอประกาศเลิกดูรายการเจาะลึกทั่วไทยยุคทักษิณเริงอำนาจนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนอกจากนี้ในวันเดียวกันค่ะ 25 ธันวาคม 2567 เปลวสีเงินคอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งไทยโพสต์ยังได้มีการเขียนบทความเผยแพร่ถึงกรณีนายกิตติรัตน์ด้วยว่าประเทศพ้นบ่วงมารไปอีกบ่วงเมื่อวาน 24 ธันวาคมปลัดคลังแถลงกฤษฎีกาตีความทางกฎหมายและตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนายกิตติรัตน์ ณ ระนองคุณสมบัติไม่ผ่านที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นายพงษ์ภานุ เสวตรุนก็ไม่ผ่านคุณสมบัติเป็นกรรมการแบงก์ชาติไม่ได้เพราะยังเป็นกรรมการบริษัทที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอันว่าแผนเพื่อไทยส่งสองกุมารเทพอสูรเข้ายึดแบงก์ชาติล้มเหลวส่วนเงินทุนสำรองเป็นเรื่องของแบงก์ชาติเมื่อเงินสำรองหนาเครดิตก็แน่นนักลงทุนหรือว่านักท่องเที่ยวก็มั่นใจในค่าของเงินบาทนำเงินเข้ามาแลกเป็นบาทหรือเอาบาทมาแลกเป็นสกุลต่างชาติกลับไป ก็จะสบายใจหายห่วงในความเสถียรที่พวกจิงจอกการเมืองพูดว่าเก็บเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไว้ทำไมเยอะแยะควรเอาไปทำประโยชน์ให้งอกเงยนั้นพูดเพื่อหวังงาบไม่ใช่เพื่องอกเงยชื่อก็บอกเงินทุนสำรองระหว่างประเทศฉะนั้นต้องมีพร้อมและมีมากพอต่อทุกกรณีทั้งยามปกติและยามฉุกเฉินเงินบาทพังเสถียรภาพประเทศก็พังเมื่อทั้งโลกรู้ว่าประเทศไทยเงินทุนสำรองบต.เครดิตไม่มีใครจะกล้ามาลงทุนกับประเทศทั้งแตกล่ะหนึ่งในจำนวนสินทรัพย์ที่เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนอกจากสกุลเงินต่างๆพันธบัตรและอื่นๆแล้วทองคำก็อยู่ในส่วนหนึ่งของเงินทุนสำรองด้วยนั่นก็คือทองคำของหลวงตาพระมหาบัววัดป่าบ้านตาดกว่า 13 ตันดอลลาร์สหรัฐและอีกกว่า 10 ล้านดอลลาร์ก็เป็นเงินทุนสำรองที่รัฐบาลเพื่อไทยกระลิ้มกระเลียหวังจะเข้าไปเลียแล้วงาบนั่นด้วยอย่าเข้าไปล้วงควักเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปพานตามสไตล์โกงเอามาแบ่งกันเป็นอันขาดแบงก์ชาติรอดจากไฮยีน่ารอบนี้ไปได้ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเพราะ 4 อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติคนแบงก์ชาติกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมออกมาเป็นกำแพงเหล็กกันป้าเปลวบอกอีกว่าก็ดูยกต่อไปว่าไฮยีน่าฝูงนี้จะส่งคนเล็ดลอดเข้าไปในคอกแบงก์ชาตินั่งตำแหน่งประธานบอร์ดได้สำเร็จหรือไม่ระวังทองคำหลวงตามหาบัวมันเอาแน่